เอาตักไป ตักไปหลาย
พี่น้อง นี่เมนูมื้อนี้
ใส่ตู้เย็น
เห็ด เห็ดเฟียงบ้านเฮา หรือว่าเห็ดฟาง ภาษาไทย ภาษากลางเพิ่นว่า แต่บ้านอีสานเขาเอิ้นเห็ดเฟียงแม่นบ่ บ้านเฮาเอิ้นเห็ดเฟียงบ่ยาย
แม่น
เห็ดเฟียงนะ
เห็ดเฟียง
เห็ดเฟียง นี่ บักพริก บักพริกเด้อ บ่แม่นลูกชุบเด้อนี่เด้อ
เอายาย
หอม โอ้ย เสียบหอม เอา เทียมพร้อม
จะพอว่าสั่งเมื่อคืนขายได้
ดังไฟแล้วพี่น้อง ไปจี่ก่อน
พี่น้องเผาเอาเด้อพี่น้องเด้อ
เผาหยัง
หอม
โอ้ย ให้มันติดก่อน แต่ไฟก็เลย จี่แล้วพี่น้อง จี่ จี่คือปิ้งมื้อนี้ เห็ดเหี่ยวแล้วพี่น้อง เห็ดเหี่ยวหมดแล้ว เหี่ยวปานหำพระเพิ่นว่า
แล้วเขาบอกไม่มีอนามัยที่พี่ไปอ่ะ ไม่มี
พอละมั้งครับนี่
ไม่มีเลย ไม่มีสักครึ่งวัน
อย่างไร ไม่มีน้ำเนี่ย
สักนิดนึงก็ไม่มี
ยังปลาทูมาที่นี่ โอ้ พริก หอมกับจี่อยู่ใต้เตาพี่นะ มันจี่เทิงก่อนนะ
ก็จะไปเห็นรูอยู่ป่ะ
มันสิบ่สุก
ฮะ ก็เป็นรูอ่ะ ที่เป็นรูน่ะเขากรีด
ขี้เถ้า กระเทียม
แล้วข้างๆก็เป็น
เห็ดสุกแล้ว
หนองข้าง
นี่ จี่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง หอมเบิ่งดำปิดปีเลย
ไปสาดให้กูปูด้วย
นี่เป็นสาดนี่ในครัวนี่ไหม
เรียบร้อย เรียบร้อย เอาตำก่อนมาที่นี่
ไปเอา บ่เค็มดอก
เอ้ย ซิมมึงเลยตัวนี้ แซ่บบ่แซ่บบ่เด้ มีแมงดาบ่ แมงดามาใส่
บ่มีดอก
หัวเสือใส่บ่
แซ่บบ่ เค็มบ่
หิวข้าวพอดีนะ
เค็มไหม
เค็มนิดๆ
ใส่หัวเชื้อบ่
ใส่นี่อีกหน่อย
เค็มนิดๆ ใส่ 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 มันหอมๆ ลงมา เรียบร้อยพี่น้อง
ลวกเราคิดไว้มันจะได้
เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้ แซ่บแล้ว แซ่บแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว
ได้อยู่ บ่ได้ปลาน้อยปลานี่นะเพิ่น
ทอดมัน
โอ้ย ปลา
อีนั่นปลากายไม่มีแล้ว
มันไปตั้งเขาบ่มีน้ำแล้ว เขาไปหว่านแหแมงนี่
โอ้ หว่านแหทั้งหมดแล้ว
เออ
ไปหาใส่
จับไปจิ้ม บ่ตายดอก
แซ่บ
เห็ดฟางบ่ตาย
โอ้ แซ่บครับพี่น้องเอ้ย บัดทีนี้ ผู้ใดบ่แซ่บก็ป่วย
บ่ มึงไปล้างครกไป มึงอะ ไป
ข้าวเหนียวยำ
จะมายำอีหยัง
นั่นล่ะพี่ยักษ์ ของดีเลย เด้ แซ่บ เออ แซ่บ แซ่บตายบ่เอาเรื่องเลยบัดนี้
แล้ว อันเจ้าแซ่บนั่น
แซ่บ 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 เรียบร้อยพี่น้อง นี่ ตำแจ่ว ตำแจ่วเห็ดเฟียง ข้าวเหนียว ฮ้อนๆ เลยพี่น้อง ข้าวเหนียว มีทอดหมูมานำ สามสี่ตอน แล้วก็นึ่งเห็ด
กับแกล้ม
กับแกล้ม นี่ผักพี่น้องเอ้ย
ผักขาเว้ย
ผักขา ผักขาอีก ผักขา
ผักขาคือ
ผักขาบ่คือผักขาบ่คือผักแขนเนี่ยเพิ่นว่า มา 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 บัดนี้พากินข้าวแล้ว กิน กินแล้วก็แล้ว กินแล้วก็นอน